ไร่สามพี่น้องขายหญ้าหวานปลีกส่งครับสนใจติดต่อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า สี่ หนึ่ง สองครับเพิ่นจะขายงานละ สองพัน เพิ่นว่าครับสูงสูงถ่วมหัวนะครับซ้ำอ้อยครับพี่น้องสูงครับพี่น้องเด้อเพิ่นก็เอาน้ำนี่แหละครับพี่น้องรถดินดำอุ่มสูงครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับผมรีวิวนำกันครับผมพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ป้องปลายเบิร์ดสุภุสุคนสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายเบิร์ดสุภุสุคนนะครับดูหมองสุบอลนะครับเด้อครับมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดีชาแนลสำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะครับเด้อคลิปใหม่ๆครับเพื่อมีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาเบิ่งการปลูกหญ้าครับพี่น้องปลูกหญ้าขายเป็นธุรกิจนะครับพี่น้องครับหลังโรงแป้งคำบงครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับผมครับหลังบ่อบำบัดน้ำเสียครับบ่อบำบัดน้ำเสียปล่อยน้ำทิ้งเกษตรกรเพิ่นก็ปล่อยเขาให้เขาหน้าครับปลูกหญ้าไว้สำหรับขายให้ชาวงัวชาวควายนะครับเด้อครับไปสอบถามเพิ่นเบิ่นเบิ่งมีหญ้าหยังแหน่มีอำเภอใดลูกค้ามาจากไสแหน่ครับพี่น้องการปลูกยากลำบากมีอุปสรรคบ่ครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเด้อใส่ปุ๋ยกันดูแลรักษาแบบใดหน้าแล้งหน้าฝนครับพี่น้องรับชมครับนำเสนอหญ้าเด้อครับเด้อมื้อนี้การปลูกหญ้ากับเลี้ยงควายบ้านๆเลี้ยงชาวสำหรับให้ชาวเกษตรกรชาวงัวชาวควายครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมทุกการติดตามกับทุกดวงใจนะครับกับลบกลางอกนะครับเด้อพี่น้องสุขสุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับมื้อนี้มาชมมาซื้อหญ้าเด้อพี่น้องเด้อได้สัมผัสเจ้าของเจ้าของไร่ครับพี่น้องไร่หญ้าหวานให้วัวให้ควายครับพี่น้องครับเริ่มต้นการปลูกจังใดครับพี่น้องเอาน้ำมาจากไสน้ำมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับเด้อจากโรงแป้งครับพี่น้องโรงแป้งคำบงครับบริษัทเขาติดตั้งให้เรียบร้อยครับพี่น้องสวัสดีครับบริษัทเขาต่อน้ำให้ผู้เกษตรกรที่อยากปลูกหญ้านะครับเด้อปลูกเขาต่อท่อ พี วี ซี หลอดอุโมงค์มาใส่ให้เลยพี่น้องครับแล้วก็ไถและชักร่องชักร่องแล้วก็เอาลงปลูกคืออ้อยครับพี่น้องหญ้ายาวๆครับเป็นหญ้านรกจักรพรรดิครับชนิดนะหญ้านี่หญ้านรกจักรพรรดินะครับเด้อครับเพิ่นก็ขายงานละ สองพัน ครับ ยาวๆใหญ่ๆแล้วแต่หญ้าครับพี่น้องคันหญ้าน้อยมันก็ขายถูกนี่มันก็ตัดไปรอบนึงแล้วพี่น้อง เนี่ยเหลือยุ่มๆนี่แหละครับผม ยุ่มเดียวเหลืองานเดียวมันขาย สองพัน ครับพี่น้อง การดูแลรักษาก็ บ่ยากครับพี่น้องปลูกแล้วเราก็ ค่อย ส่งน้ำใส่ครับพี่น้อง ส่งน้ำนี่บ่ให้ขังเด้อพี่น้องเด้อปล่อยน้ำไปเลย ปล่อยน้ำเข้าร่องแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเลยพี่น้อง บ่ให้ขังตามร่องครับพี่น้อง น้ำวินั่นน้ำขยะบำบัดน้ำเสียนะครับพี่น้อง ปลูกง่ายครับ หญ้ามื้อนี้ก็ควายกินดีเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ประมาณสิบห้ามื้อเด้อครับเด้อ หญ้ามื้อนี้เสียทิ้งเด้อครับนี่หญ้าที่เกิดแซมมาเพิ่นว่าเสียทิ้ง มันสิไปแย่งอาหารหญ้าใหญ่ หญ้า ที่ปลูกให้ควายครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็น เบิดบ้านครับพี่น้องขายครับปีนี้รู้สึกว่าขายดีครับพี่น้อง งัวควายหลายครับพี่น้องที่เกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายขายดีขายเบิดครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็สิบไร่ครับผมขายไปเกือบเบิดเหลือแค่นี้แล้วพี่น้อง ครับเดือนเดียวขายเกือบเบิดเหลือแค่นี้ เหลืองานเดียวครับพี่น้อง ขายงานละ สองพัน ครับนี่ก็ตำบล บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้งครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับมีโรงแป้งฝรั่งอยู่นี่ครับผมโรงแป้งมันสำปะหลัง ครับบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ข้างบนครับผมสาปูนทางทางใหญ่นะครับเด้อบ่ได้ไปเบิ่ง ครับมีหลายบ่อนะครับพี่น้อง บ่อปะประมาณบ่อละสิบไร่สิบไร่ครับมีหลายบ่อ เพิ่นก็ ส่งน้ำเสียมานี่แหละ บ่ เฮ็ดให้เสียโอกาสปลูกหญ้าต่อเลยครับพี่น้อง เพิ่นต่อให้ชาวเกษตรกรสำหรับผู้อยากปลูกหญ้า ไว้ถ้าขายให้ชาวงัวชาวควายเฮา เพิ่นก็เฮ็ดเป็นลำเป็นสันขายได้เบิดซุคนครับอยู่บริเวณนี้เป็น เป็นพันไร่ครับพี่น้อง เจ้านี่ก็ปลูกประมาณสิบห้าไร่เพิ่นว่ามีที่แค่นี้ครับข้างทางใกล้เลยครับเด้ออยู่ใกล้ๆข้าง อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เพิ่น บริษัทเฮ็ดให้เบิดครับพี่น้อง บริษัทโรงแป้ง เฮ็ดโครงการให้เลยครับพี่น้องต่อน้ำให้อย่างดี ครับผู้ใดสนใจก็กิ่งกังสอบถามได้กับคุณแม่ ครับขอโทษขออภัยหลายๆครับไมค์บ่ออกครับพี่น้อง ไมค์บ่ออก ก็เลยได้พากเอาพี่น้องพากก็บ่เป็นปานใดครับพี่น้องก็ คอยชมคอยฟังนำกันครับพี่น้องหญ้า ข้างหลังอ่ะเป็นหญ้านรกจักรพรรดินะครับเด้อสูงท่วมหัวครับพี่น้อง ตัดแค่ บ่ใหญ่ครับพี่น้องตัดแทบบ่หลายแค่ห้าเก้า ห้าเก้าคูณห้าเก้าก็เต็มรถครับพี่น้องเพราะว่ามัน สูงใหญ่อวบครับพี่น้องงามเลย สวยๆเลยครับ เพิ่นว่าขายไปครับงานละ สองพัน การขาย ตัดเบิดครับพี่น้องตัดเบิดก็เบิดสัญญาเด้อครับพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปน้อยไปหลายครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็เบิดครับพี่น้องงานหนึ่ง ครับนี่แหละครับผม หญ้าหวานให้ควายให้งัวครับพี่น้อง ควายบ่มีปัญหาครับกินเบิด กินฮอดลำอ้อยครับพี่น้อง มันหวานครับพี่น้อง หญ้านรกจักรพรรดิ นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องต่อสองขึ้นมา คืออ้อยแล้วพี่น้อง บางคนก็ว่าหญ้าเนเปีย ครับได้น้ำดีครับพี่น้องการบำรุงรักษาก็ง่ายๆครับพี่น้องยาม ขึ้นก็นอนเฝ้า กับทางรถรอบเบิดครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางรถรอบรถแล่นอ้อมได้เบิดครับพี่น้องมาตัดเอาใกล้ๆครับพี่น้อง ครับหน้านี้ก็หน้าแล้งครับพี่น้องอันนี้คลิปเก่าเด้อครับเด้อ อันนี้ถ่ายไว้บ่ทันได้ลงครับพี่น้องขออนุญาตบาดคำ ป้าน้อยไมค์บ่ออก ก็เลยได้พากเอาพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ทุกคน ครับ นี่ก็ คือการปลูกหญ้าขายนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอห้วยผึ้ง หลังโรงแป้งนะครับ ทำเบิดบ้านครับพี่น้องเป็นวิธีการหาเงินของเกษตรกร ครับได้ดีก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่มันครับผม ไร่งานละ สองพัน ไร่หนึ่งก็ แปดพัน ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นได้ดี ครับผมขอบคุณมากๆครับที่รับชมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับผม
สุผลสุขคนนะครับทุกหม่องสุบ่อนนะครับเด้อ ครับมาพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดี ชาแนล สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาด คลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะครับเด้อคลิปใหม่ๆครับเพื่อมีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาเบิ่งการปลูกหญ้าครับพี่น้องปลูกหญ้าขาย เป็นธุรกิจนะครับพี่น้อง ครับหลังโรงแป้งคำบงครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม ครับหลังบ่อบำบัดน้ำเสียครับบ่อบำบัดน้ำเสียปล่อยน้ำทิ้ง เกษตรกรเพิ่นก็ปล่อยเขาไร่เขานาครับปลูกหญ้าไว้สำหรับขายให้ชาวงัวชาวควายนะครับเด้อ ครับไปสอบถามเพิ่นเบิ่นเบิ่งมีหญ้าหยังแหน่มี อำเภอใดลูกค้ามาจากไสแหน่ครับพี่น้อง การปลูกยากลำบากมีอุปสรรคบ่ครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเด้อ ใส่ปุ๋ยกันดูแลรักษาแบบใดหน้าแล้งหน้าฝน ครับพี่น้องรับชมครับนำเสนอหญ้าเด้อครับเด้อมื้อนี้การปลูกหญ้ากับเลี้ยงควายบ้านๆเลี้ยงชาวสำหรับให้ชาวเกษตรกรชาวงัวชาวควายครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมทุกการติดตามกับทุกดวงใจนะครับกับทุกกลางอกนะครับเด้อพี่น้องสุขทุกคนครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับมื้อนี้มาชม มาซื้อหญ้าเด้อพี่น้องเด้อได้สัมภาษณ์เจ้าของ
เจ้าของไร่ครับพี่น้อง ไร่หญ้าหวาน ให้วัวให้ควายครับพี่น้อง ครับเริ่มต้นการปลูกจั่งใดครับพี่น้องเอาน้ำมาจากไส น้ำมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับเด้อจากโรงแป้งครับพี่น้องโรงแป้งคำบงครับ บริษัท เขาติดตั้งให้เรียบร้อยครับพี่น้องสวัสดีครับ บริษัทเขาต่อน้ำให้ ผู้เกษตรกรที่อยากปลูกหญ้านะครับเด้อปลูก เขาต่อท่อ พี วี ซี หลอดอุโมงค์มาใส่ให้เลยพี่น้อง ครับแล้วก็ไถแล้วชักร่อง ชักร่องแล้วก็เอาลงปลูกคืออ้อยครับพี่น้อง หญ้ายาวๆครับเป็น หญ้านรกจักรพรรดิครับชนิดนะหญ้านี่หญ้านรกจักรพรรดินะครับเด้อ ครับเพิ่นก็ขาย งานละ สองพัน ครับ ยาวๆใหญ่ๆแล้วแต่หญ้าครับพี่น้องคันหญ้าน้อยมันก็ขายถูกนี่มันก็ตัดไปรอบนึงแล้วพี่น้อง เนี่ยเหลือยุ่มๆนี่แหละครับผม ยุ่มเดียวเหลืองานเดียวมันขาย สองพัน ครับพี่น้อง การดูแลรักษาก็ บ่ยากครับพี่น้องปลูกแล้วเราก็ ค่อย ส่งน้ำใส่ครับพี่น้อง ส่งน้ำนี่บ่ให้ขังเด้อพี่น้องเด้อปล่อยน้ำไปเลย ปล่อยน้ำเข้าร่องแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเลยพี่น้อง บ่ให้ขังตามร่องครับพี่น้อง น้ำวิดนั่นน้ำขยะบำบัดน้ำเสียนะครับพี่น้อง ปลูกง่ายครับ หญ้ามื้อนี้ก็ควายกินดีเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ประมาณสิบห้ามื้อเด้อครับเด้อ หญ้ามื้อนี้เสียทิ้งเด้อครับนี่หญ้าที่เกิดแซมมาเพิ่นว่าเสียทิ้ง มันสิไปแย่งอาหารหญ้าใหญ่ หญ้า ที่ปลูกให้ควายครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็น เบิดบ้านครับพี่น้องขายครับปีนี้รู้สึกว่าขายดีครับพี่น้อง งัวควายหลายครับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายขายดีขายเบิดครับพี่น้อง บริเวณนี้ก็สิบไร่ครับผมขายไปเกือบเบิดเหลือแค่นี้แล้วพี่น้อง ครับเดือนเดียวขายเกือบเบิดเหลือแค่นี้ เหลืองานเดียวครับพี่น้อง ขายงานละ สองพัน ครับนี่ก็ตำบล บ้านคำบง อำเภอห้วยผึ้งครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับมีโรงแป้งฝรั่งอยู่นี่ครับผมโรงแป้งมันสำปะหลัง ครับบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ข้างบนครับผมสาปูนทางทางใหญ่นะครับเด้อบ่ได้ไปเบิ่ง ครับมีหลายบ่อนะครับพี่น้อง บ่อปะประมาณบ่อละสิบไร่สิบไร่ครับมีหลายบ่อ เพิ่นก็ ส่งน้ำเสียมานี่แหละ บ่ เฮ็ดให้เสียโอกาสปลูกหญ้าต่อเลยครับพี่น้อง เพิ่นต่อให้ชาวเกษตรกรสำหรับผู้อยากปลูกหญ้า ไว้ถ้าขายให้ชาวงัวชาวควายเฮา เพิ่นก็เฮ็ดเป็นลำเป็นสันขายได้เบิดซุคนครับอยู่บริเวณนี้เป็น เป็นพันไร่ครับพี่น้อง เจ้านี่ก็ปลูกประมาณสิบห้าไร่เพิ่นว่ามีที่แค่นี้ครับข้างทางใกล้เด้อครับเด้ออยู่ใกล้ๆข้าง อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เพิ่น บริษัทเฮ็ดให้เบิดครับพี่น้อง บริษัทโรงแป้ง เฮ็ดโครงการให้เลยครับพี่น้องต่อน้ำให้อย่างดี ครับผู้ใดสนใจก็กิ่งกังสอบถามได้กับคุณแม่ ครับขอโทษขออภัยหลายๆครับไมค์บ่ออกครับพี่น้อง ไมค์บ่ออก ก็เลยได้พากย์เอาพี่น้องพากย์ก็บ่เป็นปานใดครับพี่น้องก็ คอยชมคอยฟังนำกันครับพี่น้องหญ้า ข้างหลังอะเป็นหญ้านรกจักรพรรดิเด้อครับเด้อสูงท่วมหัวครับพี่น้อง ตัดแค่ บ่ใหญ่ครับพี่น้องตัดแทบบ่หลายแค่ ห้าเก้า ห้าเก้าคูณห้าเก้าก็เต็มรถครับพี่น้องเพราะว่ามัน สูงใหญ่อวบครับพี่น้องงามเลย สวยๆเลยครับ เพิ่นว่าขายไปครับงานละ สองพัน การขาย ตัดเบิดครับพี่น้องตัดเบิดก็เบิดสัญญาเด้อครับพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปน้อยไปหลายครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็เบิดครับพี่น้องงานหนึ่ง ครับนี่แหละครับผม หญ้าหวานให้ควายให้งัวครับพี่น้อง ควายบ่มีปัญหาครับกินเบิด กินฮอดลำอ้อยครับพี่น้อง มันหวานครับพี่น้อง หญ้านรกจักรพรรดิ นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องต่อสองขึ้นมา คืออ้อยล่ะพี่น้อง บางคนก็ว่าหญ้าเนเปีย ครับได้น้ำดีครับพี่น้องการบำรุงรักษาก็ง่ายๆครับพี่น้องยาม คืนก็นอนเฝ้า กับทางรถรอบเบิดครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางรถรอบรถแล่นอ้อมได้เบิดครับพี่น้องมาตัดเอาใกล้ๆครับพี่น้อง ครับหน้านี้ก็หน้าแล้งครับพี่น้องอันนี้คลิปเก่าเด้อครับเด้อ อันนี้ถ่ายไว้บ่ทันได้ลงครับพี่น้องขออนุญาตบาดคำ ป้าน้อยไมค์บ่ออก ก็เลยได้พากย์เอาพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ทุกคน ครับ นี่ก็ คือการปลูกหญ้าขายนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอห้วยผึ้ง หลังโรงแป้งนะครับ ทำเบิดบ้านครับพี่น้องเป็นวิธีการหาเงินของเกษตรกร ครับได้ดีก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่มันครับผม ไร่งานละ สองพัน ไร่หนึ่งก็ แปดพัน ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นได้ดี ครับผมขอบคุณมากๆครับที่รับชมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับผม